คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์เลขที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเจาะสูตรเลขเด็ดรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 เจาะสูตรเลขเด็ดรัฐบาลให้เลข 3 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 35 36 37 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 76 79 70 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเจาะสูตรเลขเด็ดรัฐบาลให้ 87 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 ให้ 87 ออก 78 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้เจาะสูตรเลขเด็ดรัฐบาลอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็จะโชคลาภพีระมิดงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 โชคลาภพีระมิดให้ชุด 2 ตัวให้ 86 76 78 52 56 57 35 36 37 39 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาโชคลาภพีระมิดให้ 87 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 ให้ 87 ออก 78 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่าคนนี้โชคลาภพีระมิดอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ต้องมหาเลิกเด่นงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 มหาเลิกเด่นให้เลข 5 เลข 1 เลข 8 เลข 3 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามหาเลิกเด่นให้เลข 1 กับเลข 8 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 เลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 1 กับเลข 8 เลข 1 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวเลข 8 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้มหาเลิกเด่นอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ต่อหงฟ้างวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 หงฟ้าให้เลข 8 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 84 80 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 8909 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหงฟ้าให้ 84 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 ให้ 84 84 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้หงฟ้าอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ตกขุมทรัพย์งวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 ขุมทรัพย์ให้เลข 3 ตัวเดียวให้เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ 13 กับ 03 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาขุมทรัพย์ให้เลข 1 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 1 เลข 1 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ขุมทรัพย์อยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ต้องมหาเลิกกับหนุ่มมหาชัยงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 มหาเลิกกับหนุ่มมหาชัยให้เลข 1 เลข 4 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 11 14 10 ชุด 3 ตัวให้ 314 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 44 40 ชุด 3 ตัวให้ 641 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 64 60 ชุด 3 ตัวให้ 561 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามหาเลิกกับหนุ่มมหาชัยให้เลข 4 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 ให้เลข 4 เลข 4 เข้าหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเขาเรามาตามกันว่างวดนี้ มหาเลิกกับหนุ่มมหาชัยจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ตัวเอกพิชิตชัยงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เอกพิชิตชัยให้เลข 1 ตัวเดียวให้เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ 17 18 19 10สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเอกพิชิตชัยให้เลข 1 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 1 เลข 1 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเข้าเรามาตามกันว่าวันนี้ เอกพิชิตชัยอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนเข้าตัวเลขทองงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เลขทองให้เลข 5 เลข 8 เลข 6 เลข 7 เด่นเลข 5 กับเลข 8 ตัวเดียวให้เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 56 57 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 86 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขทองให้เลข 4 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 ให้เลข 4 เลข 4 เข้าหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้เลขทองยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ตัวชัวร์มั่นใจงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 ชัวร์มั่นใจให้เลข 1 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 14 16 ชุด 3 ตัวให้ 416 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 49 69 ชุด 3 ตัวให้ 369 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาชัวร์มั่นใจให้เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 478 ให้เลข 7 เลข 7 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ชัวร์มั่นใจอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตเข้าตบประกายเลขงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 ประกายเลขให้เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 3 2 3 3 3 5 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 4 2 4 3 4 5 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 5 2 5 3 5 5 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 7 2 7 3 7 5 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาประกายเลขให้เลข 1 กับเลข 8 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 478 เลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 1 กับเลข 8 เลข 1 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวเลข 8 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ประกายเลขยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ตัดสิงห์เหนือกับเสือใต้งวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 สิงห์เหนือกับเสือใต้ให้เลข 1 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 11 19 10 17 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 79 70 72 77 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสิงห์เหนือกับเสือใต้ให้เลข 1 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 1 เลข 1 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเข้าเรามาตามกันว่างวดนี้ สิงห์เหนือกับเสือใต้อยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตัดสูตรชิงชัยงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 สูตรชิงชัยให้เลข 5 ตัวเดียวให้เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ 58 59 50 51 ชุด 3 ตัวให้ 351 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้สูตรชิงชัยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ตัวรวยฟ้ารวยดินงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 รวยฟ้ารวยดินให้เลข 3 ตัวเดียวให้เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ 38 39 30 31 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าคนนี้รวยฟ้ารวยดินจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตัวเอาให้รวยงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เอาให้รวยให้เลข 3 ตัวเดียวให้เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ 33 38 39 30 31 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เอาให้รวยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ตัวเพื่อนคู่คิดงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 เพื่อนคู่คิดให้ชุด 2 ตัวให้ 89 69 49 80 60 42 ชุด 3 ตัวให้ 369 589 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าคนนี้เพื่อนคู่คิดจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าสู่พญาคันคากงวดประจำที่ 16 กันยายน 2566 พญาคันคากให้เลข 5 ตัวเดียวให้เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ 58 59 50 51 55 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้พญาคันคากจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เงิน 52 53 58 91 92 98 ชุดทอง 792 798 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ